น้ำเดือดแล้วนะครับเนี่ย เห็นไหมครับ สวัสดีครับ กาต้มน้ำร้อนเสียนะวิธีซ่อมนะมาดูกันนะครับ เห็นไหมครับไฟติดนะครับ อันนี้ของไม่เสียนะ ครับ อันเสียนะฮะดูครับสวิตช์นะครับ เปิด นะครับไฟไม่มีนะครับมาดูกันวิธีซ่อมยังไงนะครับมาดูกันนะครับ มาดูวิธีซ่อมกันนะครับ สิ่งที่มีนะครับนี่ครับ ไขควงตัวเล็กๆเนี่ยครับใช้งานได้นะ หันท้ายมานะครับ จะมีนี่ครับ1 2 3นะ3จุดนะครับ ไขออกเลยครับ นี่ ไฟไม่ติดนะ หมุนนะครับหมุนทวนเข็มนาฬิกานะครับ ครับ ถอดฝานะครับฝาออกนะครับ เห็นไหมครับฝาเนี่ย เอาที่ นะครับมีที่มีไฟอย่างเงี้ยครับเอาออกก่อนนะครับ เอาออกก่อนนะครับเนี่ยนะครับ เห็นครับหลุดเลยครับเนี่ย ออกก่อนนะครับนี่ครับ เดี๋ยวมาเช็คดูครับว่า สิ่งไหนที่มันเสียที่ไฟไม่มานะ สาเหตุมาจากไหนครับ สันนิษฐานว่านะครับเบื้องต้นนะครับ หน้าอันนี้จะน่าจะหลวมนะฮะอันนี้นะครับอันนี้ครับอันนี้ น่าจะหลวม เนี่ย พอหลวมปุ๊บเนี่ย สายไฟมันก็ไม่ติดข้างในเนี่ย สายไฟลากนี้ครับลากมาจากนี้นะครับ ถึงสวิตช์ตรงนี้ครับมันไม่กระตัดต่อนะครับสวิตช์เทอร์โมสตัท ลองเช็คดูนะครับว่าสาเหตุไฟมาแล้วก็ตัดอย่างเงี้ยไฟไม่เข้ามานะครับ ต้อง2ตัวนี้ครับ สวิตช์ตรงนี้นะครับดูว่ามันเสียตรงไหนนะ เช็คได้ครับ ถ้าคุณมีมิเตอร์นะถ้าไม่มีก็ ต้องใช้สวิตช์ดัดแปลงเอาไฟฟ้าเอานะ รู้เห็นชัดไหมครับ สักครู่ครับ มาเปิดสวิตช์นะ สวิตช์ที่ตั้งที่โอห์มฮะ เนี่ย แล้วก็ไปที่ให้มันมีเสียงครับฟังก์ชัน มีเสียงติ๊ดๆเนี่ย เราไม่ต้องไปสนใจตัวนี้นะครับสนใจตัวนี้ นะครับมีเสียง test ดูนะครับ test ดูตัวนี้ครับลองจับตัวนี้ดูเพราะมัน ไอตัวนี้คือมาจากสวิตช์2ตัวนะครับ ตัวนี้เข้ามาที่สวิตช์ตัดต่อนี่ครับ นี่ครับสวิตช์ตรงนี้นะครับที่ตัดต่อเนี่ย คือเปิดปิด เราเปิดเลยนะครับเปิดปุ๊บเนี่ยเปิดอย่างเงี้ย นะครับ เปิดนี้ครับ เปิด พอเปิดปุ๊บเนี่ยเราไปเช็คดูนะครับว่าไฟมาไหม ครับ ไม่มา หมายความว่าตัวนี้กับตัวนี้คือน่าจะ สวิตช์น่าจะเสียนะ ไม่มีเสียงปกติก็ต้องมีเสียงเงี้ย นะครับมีเสียงเงี้ยครับ อันนี้คือตัวนี้กับตัวนี้คือต่อกัน วงจรมันเท่ากันนะ วงจรมันคอมมอนนะ หันมอสนะครับ เข้ามาตัวนี้ สันนิษฐานว่านะครับ ตัวนี้ไม่ได้เสียครับน่าจะเสียที่สวิตช์นะครับ สวิตช์ตัดต่อตรงนี้นะครับ วิธีแกะก็นะครับแกะตรงนี้ครับแกะตรงนี้ก่อน ดูกันนะครับ แกะท้ายมันนะเนี่ย แกะไม่รู้ใส่ได้ไหม แกะไปแกะมาเดี๋ยวน็อตสกรูหายนะระวังด้วยนะนับให้ถูกนะ เนี่ยตั้งแต่แถวนี้นะถ้ามันหายก็ หายากครับ อย่างที่สองหาดูว่าสกรูมีไหมแถวนี้นะครับ นะครับน่าจะมีอยู่ข้างบนนี้ครับสองตัวนะโอ้โหยากเลย วิธีแกะเอาออกก็ หรือเอาเดาเอาฮะเดาเอา ถอดตัวเนี้ยนะครับเนี่ยฝาออกนะครับ ถอดอย่างนี้ครับคือดันมันไม่มีสกรูมันมีตัวล็อกของมันเนี่ยนะครับมีตรงเนี้ย ฝาตรงนี้นิดนึงอันนี้ครับเนี่ย จะสนใจไหมนะครับ ถอดออก เนี่ย น็อตเนี่ยครับ หมุนครับ หมุนอย่างเดียวต้องตั้งให้ที่มันด้วยนะต้องรู้ด้วยน็อตตัวไหนนะ สกรูตัวไหนอยู่ไหนนะ ถ้าถอดไม่ออกทำไง งานเข้าวะ โอ้โหถอดไม่ออกครับ มันขึ้นสนิมเลยฮะมันถอดไม่ออกแล้ว สนิมเข้าแล้วสนิมกิน เดี๋ยวสักพักนะครับ สนิมมันติดนะครับตรงเนี้ย ผมต้องหาวิธีสักนิดหนึ่งนะสักพักนะครับว่าทำไง นี่ครับวิธีก็ผมเมื่อกี้เป็น หัวเนี่ย หัว อะไรหัวฉากอะ <laughs> ตอนนี้เป็นหัวแบนนะหัวแบน เพราะมันสกรูมันหลุดแล้วครับสกรูมันไม่มีหัวแล้วผมต้องใช้หัวแบนนะ ตัวนี้ผมไม่ใช้นะครับต้องทิ้งถอดทิ้งนะต้องหาตัวใหม่นะ เห็นไหมครับ หมุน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 มันหลุดแล้วครับดันออกเลยครับ เนี่ย มันเสียครับเนี่ยมันไม่มีหัวแล้วฮะผมต้องใช้หัวแบนเนี่ย ไขควงหัวแบนนะ อันนี้หัวดอกนะครับหัวแบน ไม่ใช้นะ ตั้งเลย ถอดยังไงต่อไม่เป็นแล้วไปไม่ถูก <laughs> ถอดไปว่าใส่ถูกหรือเปล่านะครับถอดแล้วครับถอดแล้ว นะครับถอดแล้วครับ นะครับ ถอดตัวนี้ออกนะครับนี่ตัวนี้ตัวกันมันนะ ตัวกันข้างบนนะครับ ตั้งเลยครับนี่ครับ เป็นอย่างนี้ครับระวังตัวนี้ด้วยครับมันจะหลุดนะครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ระวังตั้งอย่างเงี้ยนะครับ อย่าไปสนใจมัน มันออกมาแล้ว มาดูตัวนี้กันนะครับสวิตช์นะครับ ตัวนี้สวิตช์เนี่ยที่ปักปักปักเนี่ย เนี่ยพอเกิดความร้อนไอความร้อนมาทางนี้แล้วก็สวิตช์ตัวนี้มันก็ตัดต่อเปิดนะ ถอดออกครับถอดออก เนี่ยถอดออก คือตัวนี้ครับเนี่ย หัวสัมผัสมันสัมผัสหรือเปล่าครับ คิดว่าตัวนี้น่าจะเสียนะครับ ตัวนี้ มาใช้ดูนะครับลองดู เอาขาช่วยนะครับ ขอไปด้วยครับ <laughs> ดูสัมผัสดูครับตัวนี้มาจากตัวนี้ ติดไหมครับ เนี่ยตัวบนตัวล่างครับ ใส่ไฟไม่ขาดนะครับ ก็ตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ครับกับตัวนี้ ไม่ขาดนะครับ ไม่ขาดนะครับ คราวนี้ลองหาสาเหตุดูนะครับว่าตัวนี้คงเสียแน่นอนนะครับตัวสวิตช์เนี่ย นะครับ สวิตช์นี่เสียนะครับวิธีซ่อมมาดูกันนะครับ วิธีซ่อมสวิตช์นะครับมาดูกันนะครับว่าเช็คดู เอาสกรูมาต่อตัวนี้นะครับหัวเหลี่ยมนะ หัวแบนไม่เอาแล้วครับหัวเหลี่ยม มันขึ้นสนิมในตรงนี้นะครับ นี่ครับตรงนี้นะครับ หมุนเลยครับ หมุนได้ไหมโอ้โห งานเข้าครับพี่น้อง ไม่มีให้หมุนนะฮะ นี่ครับไม่มีให้หมุนแล้วนะครับดู คราวนี้ทำไงต่อนะมันต้องมีเทคนิคแล้วคราวนี้ พอดีผมไม่ได้เรียนเทคนิคด้วย มาดูทำไงต่อเนี่ยผม ไม่มีให้หมุน โอเค ต้องหาดูว่าทำไงนะ ตรงนี้ไม่มีให้หมุนนะหัวมันผุแล้วนะครับเป็นมะเร็ง มาดูกันนะครับเดี๋ยวหาวิธีแป๊บนึง นี่ครับตัวนี้คือถอดไม่ออกนะครับ ถอดไม่ออกสาเหตุคือตัวน็อตนี่เสีย แต่ว่าผมลองเช็คดูแล้วครับ มันมีอยู่ข้างในนี้ครับตัวข้างในนี้ครับตัวหัวสัมผัสนี่ครับ เนี่ย หัวสัมผัสข้างในมันห่างนะครับ แล้วจะทำไงให้มันติดกันนะครับต้องเอาอะไรเขี่ยๆนะครับเขี่ยข้างบนนี้ครับเขี่ยข้างในนะครับให้ออกมาสักนิดหนึ่ง นะครับ หาอะไรก็ได้ที่แหลมๆเล็กๆนะครับต้องหา นะครับ เข็มหมุนนะ ครับมาเคลียร์ข้างในเนี้ย เช็คดูครับ เท้าช่วยหน่อยนะเท้า นะครับดูหัวสัมผัสนี้ครับนิดนึงครับ ไม่สัมผัสนะไม่ติด นี่ครับพอสัมผัสหัวนะครับ นี่ครับพอสัมผัสหัวข้างในเนี่ย นี่ครับติดเลยครับ นี่ครับตัวนี้ไม่สัมผัสกันนะเวลาเปิดสวิตช์ตัวนี้ นะครับ ไม่สัมผัสนะ สวิตช์เสียตกลงว่าสวิตช์ที่เสียนะครับ เนี่ยสวิตช์ตัวนี้เสียนะ สวิตช์ข้างในเนี่ยเสียนะครับ ผมต้องทำให้ตัวสวิตช์นี้สัมผัสให้ได้นะว่าต้องยกความสูงนิดนึงนะ เนี่ย สวิตช์มันเสียข้างในตรงนี้เลยนะครับ ดันนิดนึงครับดึงดันขึ้นนะ โอ้ยิงแล้วใหญ่ ต้องถอดนะครับ ไม่ได้ครับ ตกลงว่าสวิตช์นี้เสียนะ เดี๋ยวจะหาวิธีซ่อมยังไงนะครับค่อยติดตามดูแล้วนะครับไม่อยากทำคลิปยาวนะแต่ว่าตกลงว่าสวิตช์นี้เสียนะซ่อมได้นะครับ แต่มันต้องหาเทคนิคสักนิดหนึ่งนะครับ นี่ครับถอดสวิตช์ตัวนี้ออกนะครับนี่ สวิตช์ตัวนี้ออกแล้วก็ดึงตัวนี้นะครับ ดึงออกเลยครับ ดึงยากนิดหนึ่งนะ เสียก็ซื้อใหม่นะ นะครับ ดันเลยครับดันเลย ดันออกครับซ้ายขวานะ ครับออก นี่ครับที่เสียอยู่ข้างในเนี้ยสวิตช์ตัวสวิตช์อยู่ข้างในเนี้ย ตัวนี้ครับอยู่ข้างในนี้เนี่ยนะครับ นี่ครับ นี่คือตัวเวลาไฟ ไม่ใช่น้ำเดือดนะครับตัวนี้มันดันตัวเนี้ยนะครับดันป๊อกเนี้ย ดัน ผมว่าพอน้ำเดือดนะครับมาเดือดตรงนี้แล้วก็ ไอ้น้ำความร้อนมันดันตอนนี้100 องศานะมันดันตัวนี้ พอดันตัวนี้บล็อกเนี่ยมันจะขึ้นมาอย่างเงี้ยครับ นี่ครับดึงอย่างเงี้ยนะครับ ไอ้ตัวนี้ไม่ได้เสียแต่เสียอยู่สวิตช์ข้างในนี่ครับ เรามาดูวิธีถอดกันนะถอดยังไงนะครับเดี๋ยวดู ผมเองก็ไม่เคยถอดนะจะลองถอดดูครับ คิดว่าไม่ง่ายนะครับ ไม่ง่ายเลยนะครับถอด ต้องหาวิธีสักนิดหนึ่งนะ มาดูวิธีถอดนะถอดตัวนี้นะครับถอดสวิตช์ปิดเปิดนะครับ วิธีนะครับมาดูกันนะครับ ดันตัวนี้เลยนะครับดันตัวนี้ เห็นไหมครับ ดันลงครับ เนี่ยดันปุ๊บเนี่ยมันก็จะหลุดล็อกนะครับ หลุดล็อกนี่ครับดันล็อกของมันอยู่นี้นะครับ นะครับยกออกมานะครับ สปริงตัวนี้นะครับสปริงตัวนี้อย่าให้หายนะสปริงตัวนี้นะครับ ไม่ให้หายนะตั้งเลยนะครับมันเป็นสปริง เป็นยังไงก็ใส่อย่างนั้นนะครับนี่ครับ ที่เสียคืออยู่ตรงนี้เองนะครับตรงนี้นะครับ ตัวสวิตช์เวลาตัด มันป๊อปมันลงมานะครับ แค่นะครับเห็นไหมครับ ดันตัวนี้ขึ้นนะครับ ทำไงดันตัวนี้ขึ้นนะครับลองดูเนี่ย เราต้องไปดัดแปลงมันนะครับไปดัดแปลงสักนิดหนึ่งนะ พับอย่างนี้ให้สูงนี้นะครับ เอาอย่างนี้เลยนะครับเอา พอสูงขึ้นอย่างนี้ครับนี่ครับ สูงขึ้นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ย นี่ครับตัวนี้ครับตัวนี้ สวิตช์มันนะครับตัวนี้ ดันขึ้นสูงมาเนี่ยดูสูงสูงเงี้ยให้มันสูงนะ แล้วก็ใส่กลับไปใหม่นะ นี่คือหน้าสัมผัสมันนะหน้าสัมผัสมัน ดันกลับเข้าไปใหม่นะครับดันยังไง คือมันเดี๋ยวผมทำไม่มองไม่เห็นนะดูดันกลับเนี่ย ดันกลับไปที่เดิมเลยครับ นี่ครับ หมายความว่าตอนนี้คือมันสัมผัสแล้วนะครับ เช็คยังไงมันสัมผัสกันนะครับมาดู นี่ครับมาดูกันนะครับ ไม่เห็นนะ คนเดียวด้วยครับปกติครับขอไปด้วย นี่ครับตั้งอย่างนี้อีกข้างหนึ่งนะ ข้างนี้คือตั้งไปตัวหนึ่งข้างนี้ไปข้างหนึ่งนะ ลองสัมผัสดูนะครับ ครับติดเลยครับ เอาอย่างนี้ใส่รูเลยเนี่ยสัมผัสนะ ครับสัมผัสเนี้ยนะสัมผัสเนี้ย โอเคลองอีกครั้งหนึ่ง โอเคติดแล้ว พอติดปุ๊บเนี่ยใส่กลับไปใหม่นะ ใส่กลับไปให้เหมือนเดิมนะดู ต้องขอไปด้วยนะชัดเจนมั่งไม่ชัดเจนมั่งนะคนเดียวนะครับ ใส่เหมือนเดิมนะ ใส่ไปเลยข้างไหนข้างหนึ่งก็ได้นะข้างไหนก็ได้นะครับ ใส่ไปเลยนะครับ อันนี้มันก็สวิตช์มันหลุดเอ้าลืมไป <laughs> โดนสวิตช์ตัดต่อมัน หาไม่เจอละ นี่ไง สปริงอยู่ยังไงก็ให้อยู่อย่างนั้นนะครับเนี่ยสปริงมัน ด้านหน้านะครับ อยู่ยังไงก็อยู่อย่างนั้น บอกแล้วว่าเวลาถอนมันง่ายเวลาใส่มันยาก สัมผัสด้านหน้าด้านหน้าอยู่สปริงอยู่ตรงนี้ครับ ซ้ายขวาสปริง ใส่ล็อกให้ตรงเลยครับ พอตรงปุ๊บดันเข้าล็อกเลย นะครับเข้าล็อกแล้ว เข้าล็อก จะรู้ได้ไงว่าติดไม่ติด มาดูกันนะครับ ข้างนี้ตั้งข้างนี้ นี่เปิดนะครับเปิดสวิตช์ เนี่ยมานะฮะไฟมาแล้ว ปิดครับไม่มี เปิด นะครับ โอเคใส่ที่เดิม ใส่ที่เดิมครับที่เดิมที่เดิมมัน เดิมอยู่ตรงไหนก็อยู่งั้นนะ อัดไปเลยใส่ไปเถอะ โอเค ติดละ ด้านล่างนะครับใส่ละ ใส่อะไรก่อนลืมแล้วเมื่อกี้ ตัวนี้นะครับตัวนี้ใส่คอมันนะ ตัวนี้มันจะหลุดนะระวังจังตั้งให้ดีนะ ตรงนี้ระวังถ้าไอ้ตรงนี้คือไอ้น้ำมันจะเข้าตรงนี้ไปเข้าฝั่งนี้นะครับแล้วก็ทำให้ตัวนี้มันดีดนะต้องใส่นะครับถ้าไม่ใส่ไม่ได้นะครับ ลืมใส่นี่ก็เรียบร้อยเลยครับงานเข้าเลยพี่น้อง นะครับอย่างเงี้ยครับ ใส่น็อต ตัวไหน คลิปมันยาวหน่อยนะก็ ขอต้องอภัยด้วยนะครับ ใส่เท่าที่ได้ก่อนดูเช็คดูก่อน นี่ครับตัวนี้ ใส่ร่องรูสีแดงนี้ครับ ตัวไฟมันใส่ฮะ ใส่ปุ๊บเอา ใส่ไปเถอะ ใส่ให้ร่องรูนะฮะตรงรูมันนะครับ ตรงรูมันนะครับเนี่ยรู หนึ่ง สอง สาม สามตัวใส่ครบนะ แล้วผมใส่มั่นใจไหมว่าติดมั่นใจครับ มั่นใจว่าติดแน่นอน นะครับ ไม่ได้อยู่ห้อง ICU นะ <laughs> ผมแค่ผ่าตัดกะละเอ้ยไม่ใช่กา นะครับ โอ้ลืมสวิตช์ โชคดีพี่น้องไม่เป็นไรบอกผมทดลองนะ เนี่ยลืมตัวนี้ เนี่ยลืมตัวนี้ใส่เนี่ยมันต้องอยู่ข้างใน ผมกดกับมือก็ได้เดี๋ยว ทดลองให้ติดก่อนนะว่าติดไหมมาดูกันนะครับ โอ้ มาดูกันครับ ไฟติดหรือเปล่าลองดูนะครับ โอเคเห็นไหมครับ ติดแล้ว ส่วนที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการนะครับให้ดู เพื่อประหยัด คลิปไม่ให้ยาวนะ ครับ เดี๋ยวผมจะใส่เนี้ยถอดสักครู่ใส่ตัวนี้นะครับ ครับ จะใส่ โอเค ติดแล้วครับ เนี่ยเห็นแห้งไหมข้างในครับ ร้อนแล้วนะครับเนี่ย โอเคร้อนแล้วตั้งเมื่อกี้เองแล้วก็ เนี่ย ติดแล้วเดี๋ยวผมใส่ แต่ว่าที่มันยากนิดหนึ่งก็คือถอดตัวนี้นะถอดตัวนี้ออกมาก็ซ่อม มันไม่ได้เสียอะไรหัวสัมผัสมันไม่ติดนั่นเองครับแค่หัวสัมผัสนะครับ เรามายกหัวสัมผัสให้มันสูงแล้วก็มันสัมผัสกันแล้วก็ อย่างอื่นไม่ต้องซ่อมนะติดนะครับ รับรองครับใช้ได้เป็นปีอีกครับไม่ต้องซื้อใหม่ เราแกะใหม่นะ แกะใส่ใหม่ ครับตัวนี้ครับสวิตช์ ตัดต่อมันครับ ใส่ครับ ค่อนข้างจะยุ่งยากสักนิดหนึ่งนะ ต้องขอไปด้วยนะครับพอดีผมถ่ายอยู่คนเดียวนะ ไม่ทำยังไงแต่ว่ามันก็คงไม่ยากนะดูรูปแบบนะก็ใส่น็อตตัวนี้ นะครับ ใส่น็อต หมุนนะครับ ก็อย่างน้อยก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ใส่น้ำใส่น้ำ
ครับใส่น้ำครับใส่น้ำพอประมาณนะครับใส่น้ำนิดเดียว
เดียวพอละ
ประมาณ จะทดลองดูว่า ต้มน้ำแล้วมันเดือดจริงเปล่า ถ้าไม่ติดเดี๋ยวจะเข่งหัวสักทีหนึ่ง เฮ้ย
ไหนครับ
ธรรมดาครับงานซ่อมนะงาน DIY นะครับติดเลยครับติดไฟนะครับ
ไฟติดแล้วนะครับ
แต่มาสักพักหนึ่งมาลองฟังเสียงดูนะเริ่มเดือดนะ
มีเสียงไหม ชัดเจนครับ